สวัสดีครับ ผมเซฟต๊ะ Channel ครับ พามายามหนูข้างคลองครับ จะใส่กรง เอา เริ่มอันนี้ได้แล้วครับ โอ้ คือบ่เสียงตุกๆตักๆแล้วครับ หนึ่งคือเก่าเลยนะ เอ้า กรงปิดครับ เอ้า นี่ครับ มาแล้วครับ กรงแรกครับ เรียบร้อย อุ้ย สองครับ <laughs> เข้าสอง <laughs> โอ้ แย่งกันเนี่ยนี่แนวนี่ <laughs> โอ้ จุดๆๆๆ โอ้ แรง นี่ครับ นี่มันแย่งกันครับ เข้าสองตัวครับ จักหนูต้องขาวจักหนูใหญ่ แต่ว่าสองตัวครับ เอา มาแล้วครับ กรงแรกครับ กรงน้อยแล้วครับ นี่ กรงที่ว่าพู้น แย่งไฟไปใส่อยู่นะ เอาครับ ไปยามกันต่อครับผม ไปยามหลังที่สองก่อน เพื่อสิมีตัวอีก ดีดบ่เนาะกลับ โอ้ หลังที่สองกล้วยหายอีกแล้วครับ แสดงว่าผมต้องเอาเหยื่อมาเปลี่ยนใหม่ เอาไว้นี่ละ หลังนี้ก็กล้วยเสียครับ แต่บ่ดีดครับ กลับ อู้ ดีดง้างไหมครับนี่ อู้ ดีดบ่ลง นี่ นี่ครับ สลักมัน นี่ นี่ อู้ ง้างเข้ามาเลิกแฮง นี่ สลักมันง้างเข้ามาเลิกครับนี่ โอ้ย สลักง้างเข้ามาเลิกโพด บ่ดีด เสียดายเด้ เอา เดี๋ยวผมค่อยสิหาเหยื่อมาใส่ใหม่ครับ เอาไว้นี่คือเก่าละ หมานสองตัวครับมื้อนี้